สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องเป้งจิรายุจบางนะครับวันนี้อยู่ที่อสมทนะฮะเตรียมไปจัดรายการสปอร์ตไกด์ฉะนั้นวันนี้ไปกันเร็วๆเลยนะครับวันนี้ว่ากันที่เรื่องของการซื้อขายแมนยูนะฮะที่เป็นข่าวล่าสุดเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของไบรอัน เอ็มบูโมครับปีกขวาแคเมรูนของทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองครับที่ตกเป็นข่าวกับ manchesterunited นะครับแล้วก็เป็นข่าวจริงซะด้วยนะครับเพราะว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็เล่นข่าวนี้นะครับเทียร์ซื้อขายอันดับต้นๆนะครับรวมไปถึงสื่อใหญ่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น The Athletic นะครับฉะนั้นเนี่ยดูแล้วชัวร์แต่อันดับแรกมาทำความเข้าใจเรื่องชื่อกันก่อนแล้วแต่จะเรียกนะครับบางท่านเรียกไบรอัน เอ็มบูโมง่ายๆเลยบางท่านเรียกบริยอง เอ็มบูเอโมนะครับเอ็มบูเอนะเอ็มบูเอโมแต่ว่าเท่าที่ผมไปดูประวัตินะครับก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นแคเมรูนคุณแม่เป็นฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เกิดที่เมืองอวาลงนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยแล้วชื่อเต็มเนี่ยก็เป็นไบรอัน เทสซาดง มาเซลเอ็มบูเอโมนะครับฉะนั้น ดูจากตัวสะกดต่างๆในชื่อของเขานี่ที่เป็นชื่อ full name นะฮะดูแล้วมันคล้อยไปทางฝรั่งเศสเหลือเกินอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อขอชื่อไปทางแคเมรูนครึ่งหนึ่งคุณแม่ขอเรียกเป็นฝรั่งเศสครึ่งหนึ่งหรือเปล่าเอาเป็นว่าผมยึดตามถิ่นกำเนิดแล้วกันเนาะเรียกว่าบริยองเอ็มโบเวโมก็แล้วกันนะครับโอ้ยกว่าจะผ่านเรื่องชื่อไปได้ปวดหัวนะครับ แต่ว่าย้ำเรื่องชื่อขยายความกันอีกนิดนึงนะครับถ้าใครบอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยผู้บรรยายเขาว่ากันยังไงก็ต้องว่ากันตามนั้นอันนี้บอกเลยนะครับว่าไม่จริงเพราะว่าถ้าเราจะยึดเอาตามว่าชื่อใครออกเสียงอย่างไรเนี่ยต้องรอให้เจ้าตัวพูดออกมาจากปากเองครับว่าจริงๆแล้วชื่อเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่พวก commentator ผู้บรรยายเขาไม่สนใจครับว่า คุณจะมาจากไหนอย่างไรจนกว่าคุณจะบอกว่าคุณชื่ออะไรเขาก็จะอ่านตามความเข้าใจตามหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษแทบจะทั้งหมดเลยนะครับอ่ะส่วนสูงของนักเตะรายนี้171เซนติเมตรนะครับเหมือนจะดูตัวเล็กแต่จริงๆแล้วแข็งแรงนะครับตามสไตล์ผู้เล่นจากทวีปแอฟริกาครับถนัดซ้ายลงเล่นทางปีกขวานะครับให้กับเบรนท์ฟอร์ดมาอย่างยาวนานหลายซีซั่นเป็นอดีตเยาวชนของทรัวสนะครับในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ลงเล่นกับสโมสรทรัวสด้วยลงเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วเนี่ยน่าจะ220 กว่านัดนะครับซีซั่นที่แล้วกดไป 22 ประตูนะถ้าผมจำไม่ผิดกับอีก 8 แอสซิสต์นะครับเรียกว่าเป็นการ สลัดหลุดจากเงาของไอแวนโทนี่จริงๆก็ไม่ใช่เงาอะไรหรอกครับคือพอไอแวนโทนี่เนี่ยไปลงเล่นล่าตะข่ายในซาอุดิอาระเบียปุ๊บนะครับ บทบาทของเอ็มโบเอโมเนี่ยก็ต้องแบกทีมขึ้นมาแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาทันทีแล้วก็ทำเกมรุกสนับสนุนโยอันวิสซ่านะครับซึ่งเป็นกองหน้าDR คองโกของทีมด้วยนะครับฉะนั้นเขาก็โดดเด่นขึ้นมามีบทบาทในการทำประตูมากขึ้นนะครับซึ่งก็ จริงๆเนี่ยเป็นข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวกับมาเตอุสคุนย่าได้สักพัก ตั้งแต่เริ่มมี ชื่อของเอ็มโบเอโมนะครับก็โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเจ้าตัวมีทั้งความเร็วมีทั้งการยิงประตูที่คมนะครับแล้วก็สอดรับหาจังหวะหาช่องดีที่สำคัญนะครับสิ่งที่มีความสารพัดประโยชน์ด้วยสมมุติว่ารัสมุสฮอยลุนไม่ไปไหนพูดแล้วเศร้าเหลือเกินนะครับแล้วฝืดเหลือเกินนะครับก็น่าจะมีตัวที่ทำเกมรุกสนับสนุนทั้งคุนย่าใช่ไหมทั้งเอ็มโบเอโมหรือเอ็มโบเอโมเองนี่แหละนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เอ็มโบเอโมนะทั้งตัวเอ็มโบเอโมแล้วก็ทางคุนย่าเนี่ยสามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เล่นได้สบายด้วยนะครับคือสามารถขึ้นไปเล่นตัวบนได้หมดเลยถ้าเกิดว่าไอ้ตัวบนเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆมันฝืดจริงๆเอาอามัดมาเล่นขวาแทนเอ็มโบเอโมใช่ไหมแล้วก็ดันเอ็มโบเอโมเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็สามารถทำได้แต่ว่า choice แรกเนี่ยผมว่าเขาอาจจะไม่เลือกแบบนั้นนะครับส่วนความสารพัดประโยชน์ของเอ็มโบเอโมเนี่ย นอกจากการเล่นเป็นตัวเป้าได้ เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกนะจะเล่นซ้ายก็ได้แต่ถนัดอยู่ขวาแล้วก็เลาะเข้าซ้ายยิงมากกว่านะครับในซีซั่น 2022 ถึง 2023 ตอนที่ทีมของโทมัสแฟรงค์เนี่ยเล่น pre-season นะครับ ตอนนั้นใช้ระบบ 3-4-3 เนี่ยเอ็มโบเอโมก็เคยลงไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวามาแล้วด้วยนะครับสถานการณ์นี้สมมุติว่าถ้ามัสราวีเจ็บดาโลเจ็บสมมุติว่าพากันเจ็บหมดหรือว่าวิงแบ็กขวาฟอร์มมันแย่เหลือเกินเลือกเล่นได้เลยครับว่าคุณจะเอาอามัดเนี่ยลงวิงแบ็กนะครับหรือว่าเอ็มโบเอโมลงมาเล่นก็ได้แต่ขอเถอะซื้อมาคงไม่เอาไปทำอะไรทำนองนั้นเนาะส่วนโอกาสย้ายเนี่ยนะครับอันดับแรกถ้าในแง่ของสัญญาก่อนมีสูงเพราะว่าเจ้าตัวหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยในปี 2026 นี้นะครับเท่ากับว่าจบฤดูกาลหน้าก็จะเป็นฟรีเอเย่นต์ฉะนั้นจะขายก็ควรจะรีบขายในเวลานี้เพื่อเรียกมูลค่าให้ได้สูงสุดนะครับที่สำคัญไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องไปแข่งกับทีมอื่นนะครับเพราะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสเปอร์เชลซีหรือว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแต่สิ่งที่พิเศษนะครับเชื่อว่าหลายคนคงจะได้อ่านได้เห็นกันไปแล้วก็คือเอ็มบูเอโมครับใจมันได้ใจมันมาเพราะเขาเนี่ยเป็นแฟน manchesterunited มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเขาชื่นชอบ manchesterunited เป็นทุนเดิมโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีรายการใดๆจูงใจเธอจบอันดับไหนไม่สำคัญฉันรักเธอก็พอ หวานเจี๊ยบดูแล้วเนี่ยใจนักเตะมาแล้วเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยนักเตะส่วนใหญ่ที่ใจมาเนี่ยผมว่า ไม่ต้องคุยเยอะไม่เรื่องมากไม่เรียกค่าแรงโหดหรอกก็คือก็คงเรียกให้มากกว่าเดิมแหละใครมันจะย้ายทีมด้วยค่าตัวที่ค่าแรงที่ถูกกว่าเดิมถูกไหมที่เหลือคือเรื่องค่าตัวเนี่ยแหละครับที่ว่าจะไปตกลงกันได้ที่เท่าไหร่ราคาตลาดกลางๆอย่างใน Flash Score หรือว่า Transfer Mark เนี่ยมันก็ดีดไปประมาณสัก50ล้านยูโรนะครับกว่าๆนะครับบางที่ก็56ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงตรงไหนนะครับและตอนนี้เนี่ย การที่จะขายเพื่อซื้อผมว่าก็เริ่มที่จะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่านอกจากการมาของเอ็มโบเอโมนะครับผมว่าถ้าคุยรู้เรื่องเนี่ยมาอยู่แล้วนะครับเพราะนักเตะใจมาน่าจะการันตีล่วงหน้ากันไปได้มโนล่วงหน้ากันไม่ได้เลยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย เอเย่นของบรูโน่ เฟร์นันส์ครับซึ่งไปคุยกับอัลฮิลาลที่ซาอุดิอาระเบียกว่า 1 สัปดาห์ ตัวเลข 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กลับเป็นตัวเลขที่บรูโน่ปฏิเสธอย่างไม่ยินดีในตอนนี้เลยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าเอเย่นของเขาเนี่ยเดินทางกลับมายุโรปแล้ว แล้วก็กลับมาพูดคุยเจรจากันว่าจะเอาอย่างไร ปรากฏว่าด้วยความรักที่บรูโน่มีให้กับสโมสรของเราครับเพื่อนๆบรูโน่เลือกที่จะไม่รับ เงินเดือนหรือว่าเงินรายสัปดาห์ 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะต้องการลงเล่นในลีกยุโรปต่อไปลีกระดับท็อปต่อไปฉะนั้นดูแล้วไม่ต้องคิดครับว่าจะย้ายไปไหนไหมเพราะถ้าบรูโน่ย้ายไปทีมอื่นผมว่าเก็บไว้ดีกว่าในยุโรปเพราะ ไม่น่าจะมีทีมใดในยุโรปนะครับ ที่จะจ่าย ค่าตัวให้กับบรูโน่ซึ่งกำลังจะมีอายุเนี่ยเรียกว่าเกิน 30 ไปแล้วนะฮะในราคาเดียวกับที่อัลฮิลาลจ่ายก็คือ100 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนฉะนั้นเก็บไว้ก็น่าจะเป็นการเพิ่มการแข่งขันในแนวรุกด้วยนะครับซึ่งจะมีทั้งคุนย่าทั้งเอ็มโบเอโมน่าจะมาแหละแล้วก็มีบรูโน่อีกคนหนึ่งตัดสินใจอยู่ต่อนะครับไม่ไปไหนก็ถือว่าอ่ะไปก็ถือว่าช่วยทีมสร้างทีมใหม่ใช่ไหม100 ล้านปอนด์มูลค่าสูงสุดใช่ไหมแต่ถ้าไม่ไปก็ถือว่าอยู่สร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมอยู่สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับทีมต่อเจ้าตัวก็คงมองแหละว่าในเมื่อสโมสรดูจะมีวี่แววเว้ยดูมีการคึกคักเสริมทีมลองกันอีกสักตั้งแล้วกันว่าเมื่อทีมมันมาครบมันมาฟูลขนาดนี้แล้วจะไปได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ตบท้ายกันที่ข่าวของราสมุสฮอยลุนนะครับโรมาโน่เจ้าเดิมเหมือนกันนะครับว่า ราสมุสฮอยลุนเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลานก่อนโรมาโน่โพสต์เนี่ยบอกว่าอินเตอร์ต้องการยืมตัวแม่งยืมอีกแล้วนะครับคือทีมหลีกเลี่ยนเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ผมทำข่าว10 กว่าปีที่แล้วครับเขาจะเป็นสายแบบ ใช้เงินเป็นใช้เงินเป็นจัดๆบางทีก็ใช้เงินเป็นจนกูหมั่นไส้นะฮะคือแม่ไอเรื่องเคี้ยวเรื่องอะไรถนัดนักนะครับคือยืมก่อนไม่ใช้ป่ะยืมแล้วค่อยซื้อขาดทีนี้เวลายืมแล้วซื้อขาดเนี่ยมันดีอย่างหนึ่ง เงื่อนไขเวลาซื้อขาดต่อจากยืมเนี่ยมันถูกเพื่อนๆมันถูกกว่าไปซื้อมาเลยนะครับทีนี้ถ้ายืมแล้วไม่ work ก็แค่ส่งคืนสโมสรเดิมกลับไปช่วยจ่ายค่าเหนื่อยระหว่างยืมแค่นี้เองนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยปรากฏว่า ทางอินเตอร์นะครับคุยกับตัวแทนของทาง manchesterunited แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นการขายขาดนะครับแต่ว่าโรมาโน่เขาก็ไม่ได้กะเกณฑ์ค่าตัวนะครับเขาก็ถามแฟนๆในเพจเขาแหละว่าคุณคิดว่าการย้ายทีมครั้งนี้ควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่แต่ว่าที่เขาประเมินกันไว้ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าฮอยลุนเนี่ยน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ40ล้านปอนด์ที่แมนยูต้องการคือแน่นอนแหละ72ล้านที่จ่ายให้กับอตาลันตาไม่มีทางได้ค่าตัวใกล้เคียงระดับนั้นกลับมาแน่นอนฟอร์มการเล่นนะครับแหม่ศูนย์หน้า world class จับบอล world class ขนาดนี้ใครจะไปซื้อราคานั้นมันก็คงไม่ไหวนะฮะอ่ะก็ถือว่าได้ประมาณ3ข่าวรวบไปนะครับใน EP เดียวนะเอ็มโบเอโม มาแน่อยู่ที่ว่าค่าตัวเท่าไหร่จ่ายไหวหรือเปล่านะครับ ค่าเหนื่อยไม่น่าเป็นปัญหาบรูโน่อยู่ต่อฮอยลุนคุยกับอินเตอร์ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปขึ้นไปจัดรายการก่อนนะครับ แล้วพบกันฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ